สุดยอดเครื่องบินจอมทำลายล้างแห่งกองทัพอากาศสหรัฐ ผู้มอบค่ำคืนอันแสนโหดร้ายและทารุณที่สุดเท่าที่โลกเคยจารึก ชมภาพเหตุการณ์ทิ้งระเบิดที่จะถูกจดจำไปอีกนานเท่านาน วันนี้ในช่วงเรื่องราวของเครื่องจักรสงครามขอนำเสนอ เครื่องบินทิ้งระเบิดผู้บดขยี้จักรวรรดิญี่ปุ่น B-29 Superfortress Boeing B-29 Superfortress เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดหนักที่ออกแบบโดยบริษัท Boeing และได้รับชื่อ Superfortress มาจากเครื่อง B-17 Fortress โดยเครื่องบิน B-29 ส่วนใหญ่ถูกบินโดยนักบินของกองทัพอากาศสหรัฐในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 และสงครามเกาหลี ซึ่งมันได้สร้างวีรกรรมครั้งใหญ่จนสร้างความตกตะลึงไปทั่วทั้งโลก กำเนิดมหาป้อมปราการลอยฟ้า ย้อนกลับไปก่อนเกิดสงครามโลกครั้งที่ 2 เครื่องบิน Boeing B-17 Flying Fortress ที่จะเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์หลักของอเมริกาในช่วงสงคราม ดูท่ามันจะไม่เพียงพอสำหรับการต่อสู้ในแปซิฟิก จากการประเมินพวกเขาคิดว่าต้องใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดขนาดใหญ่ที่สามารถบรรทุกระเบิดจำนวนมากและต้องบินได้ไกลกว่า 3,000 ไมล์ เพื่อเป็นการตอบสนองบริษัทโบอิงเริ่มการพัฒนาเกี่ยวกับเครื่องบินทิ้งระเบิดพิสัยไกลแบบอัดแรงดันในปี 1938 แม้ว่ากองทัพอากาศสหรัฐจะขาดแคลนเงินทุนที่จะนำมาใช้เพื่อการออกแบบเครื่องบินใหม่ลำนี้แต่บริษัทโบอิงก็ยังคงพัฒนาต่อไปด้วยเงินทุนของตนเอง ต่อมาในเดือนเมษายนปี 1939 ชาล ลินเบิร์กเกลี้ยกล่อมให้นายพลเฮนรี่ เอช อาร์โนให้ผลิตเครื่องบินทิ้งระเบิดจำนวนมากเพื่อตอบโต้การผลิตของเยอรมันและในเดือนธันวาคมปี 1939 กองทัพอากาศสหรัฐได้ออกสเปคอย่างเป็นทางการสำหรับสิ่งที่เรียกว่าซูเปอร์บอมเบอร์ซึ่งกำหนดให้สามารถบรรทุกระเบิดได้ 20,000 ปอนด์บินไปยังเป้าหมายที่อยู่ห่างไป 2,667 ไมล์และทำความเร็วได้ที่ 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อได้รับข้อมูลสเปคแล้วบริษัทโบอิงส่งโมเดล 345 เข้าการแข่งขันการออกแบบเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม ปี 1940 ซึ่งต้องสู้กับ 3 บริษัทได้แก่ Consolidated Aircraft Lockheed และ Douglas ต่อมาไม่นานบริษัท Douglas และ Lockheed ก็ละทิ้งโครงการของพวกเขาทำให้บริษัทโบอิงได้รับคำสั่งซื้อเครื่องบินต้นแบบ 2 ลำและได้ตั้งชื่อให้กับมันว่า XB-29 บริษัทโบอิงได้รับคำสั่งผลิตเบื้องต้นสำหรับเครื่องบินทดสอบจำนวน 14 ลำ และเครื่องบินทิ้งระเบิด 250 ลำ ในเดือนพฤษภาคม ปี 1941 และเพิ่มขึ้นเป็น 500 ลำ ในเดือนมกราคม ปี 1942 โดยเครื่องบิน B-29 มีการออกแบบลำตัวเครื่องบินที่มีหน้าตัดเป็นวงกลมเพื่อเพิ่มความแข็งแรง จากความจำเป็นในการเพิ่มแรงดันในบริเวณห้องนักบินทำให้เครื่องบิน B-29 เป็นหนึ่งในเครื่องบินรบไม่กี่ลำที่มีการออกแบบห้องนักบินแบบไม่มีขั้นบันไดโดยไม่มีกระจกบังลมแยกต่างหากสำหรับนักบิน การผลิต B-29 เป็นงานที่ซับซ้อน โดยโรงงานประกอบหลัก 4 แห่ง ได้แก่โรงงานแห่งหนึ่งของโบอิงที่เมืองเรนตัน รัฐวอชิงตัน และเมืองวิชิตา รัฐแคนซัส ซึ่งปัจจุบันคือโรงงาน Spirit Aerosystem โรงงานเบลที่มาริเอตา รัฐจอร์เจีย ใกล้กับเมืองแอตแลนตา และโรงงานมาตินที่โอมาฮา เนบราสกา ซึ่งมีผู้รับเหมาหลายพันรายที่มีส่วนร่วมกับโครงการนี้ต่อมาเครื่องบินต้นแบบลำแรกได้ทำการบินครั้งแรกจากโบอิงฟิลด์ที่ซีแอตเทิลเมื่อวันที่ 21 กันยายน ปี 1942 จากผลรวมของการออกแบบขั้นสูงของเครื่องบิน ความต้องการที่จะท้าทาย และความกดดันมหาศาลสำหรับการผลิต และการพัฒนาที่เร่งรีบเกินไปทำให้เครื่องบินต้นแบบนี้มีข้อผิดพลาด ในเวลาต่อมาเครื่องบินต้นแบบที่ 2 ซึ่งแตกต่างจากเครื่องแรกที่ไม่มีอาวุธ มันติดตั้งระบบอาวุธป้องกันสเปอรี่โดยใช้ป้อมปืนควบคุมระยะไกลที่มองเห็นด้วยเพอริสโคปได้ออกบินครั้งแรกเมื่อวันที่ 30 ธันวาคม ปี 1942 แต่ต่อมาเที่ยวบินนี้ถูกยกเลิก เนื่องจากมันเกิดเหตุไฟไหม้ที่เครื่องยนต์อย่างรุนแรง เมื่อแก้ปัญหาที่เครื่องยนต์แล้ว ในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ ปี 1943 เครื่องบินต้นแบบที่ 2 ซึ่งบินออกจากสนามบินโบอิงในซีแอตเทิลได้เกิดเหตุไฟไหม้ที่เครื่องยนต์อีกครั้ง และทำให้เครื่องบินดิ่งพสุธาหม่งโลก อุบัติเหตุดังกล่าวทำให้นักบินทดสอบของเครื่องโบอิงเอ็ดมัน ทีอันเลนพร้อมกับลูกเรืออีก 10 คนของเขา รวมถึงคนงาน 20 คนในโรงงานบรรจุเนื้อทอด และนักดับเพลิงในซีแอตเทิล1คนเสียชีวิต ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นี้ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงในสายการผลิตของ B-29 เกิดขึ้นบ่อยครั้งและรวดเร็วมาก ภายในปี 1943 แม้จะมีการส่งมอบเครื่องบินเกือบ 100 ลำ แต่มีเพียง 15 ลำเท่านั้นที่บินได้ ซึ่งสิ่งนี้กระตุ้นให้นายพลแฮป อาโนเข้ามาแทรกแซงในการแก้ไขปัญหา โดยส่งบุคลากรฝ่ายผลิตจากโรงงานไปยังศูนย์ดัดแปลง เพื่อเร่งความพร้อมให้เครื่องบินมีเพียงพอสำหรับ bomb group ชุดแรก โดยการระดมคนในครั้งนี้เป็นที่รู้จักกันในชื่อ Battle of Kansas ซึ่งส่งผลให้มีการปรับเปลี่ยนเครื่องบินจำนวนกว่า 150 ลำ ในช่วง 5 สัปดาห์ ระหว่างวันที่ 10 มีนาคม ถึง 15 เมษายน ปี 1944 สาเหตุที่พบบ่อยที่สุดของความน่าปวดหัวในการบำรุงรักษา B-29 คือเครื่องยนต์ของมัน แม้ว่าในเวลาต่อมาเครื่องยนต์ Radial Duplex Cyclone Drive R3350 จะกลายเป็นเครื่องมือที่มีความน่าเชื่อถือสูงในเครื่องบินเครื่องยนต์ลูกสูบขนาดใหญ่ แต่ในรุ่นแรกๆของมันกลับเต็มไปด้วยปัญหาที่เป็นอันตราย ซึ่งปัญหานี้จะยังไม่หายขาดจนกว่าเครื่องบินทั้งหมดจะติดตั้ง Pratt & Whitney R4360 ที่ทรงพลังกว่า ซึ่งมันมาถึงช้าเกินไปสำหรับสงครามโลกครั้งที่ 2 ในช่วงสงครามเครื่องบิน B-29 สามารถบินได้ที่ระดับความสูงถึง 31,850 ฟุต ที่ความเร็วสูงสุด 350 ไมล์ต่อชั่วโมง โดยนี่ถือเป็นการป้องกันที่ดีที่สุด เพราะนักบินขับไล่ของญี่ปุ่นแทบจะไม่สามารถไปถึงระดับความสูงนั้นได้ และมีเพียงไม่กี่ลำที่สามารถโจมตี B-29 ได้ แม้จะขึ้นไปถึงระดับความสูงนั้นแล้วก็ตาม สมญานามมหาป้อมบิน การป้องกันของเครื่องบิน B-29 จัดได้ว่าแน่นหนาที่สุดเท่าที่เคยมีมา มันมีระบบควบคุมการยิงกลางของ General Electric ที่ควบคุมป้อมปืนจากระยะไกล 4 ป้อม พร้อมด้วยปืนกลขนาด.50 M2 Browning 2 กระบอกต่อป้อม โดยอาวุธทั้งหมดกำหนดเป้าหมายด้วยการคำนวณจากเครื่องมือไฟฟ้าแบบแอนะล็อก ซึ่งมีสถานีสำหรับเล็งที่เชื่อมต่อกันถึง 5 จุด นั่นคือบริเวณจมูก หาง และมีลูกแก้ว 3 จุดในลำตัวส่วนกลาง ซึ่งคอมพิวเตอร์จะเพิ่มความแม่นยำของอาวุธ โดยการชดเชยปัจจัยต่างๆ เช่นความเร็วลม แรงโน้มถ่วง อุณหภูมิ และความชื้น อีกทั้งคอมพิวเตอร์ยังอนุญาตให้พลปืนกลเพียงคนเดียว สามารถที่จะใช้งานป้อมปืนได้2ป้อมขึ้นไปพร้อมกันอีกด้วย เปิดตำนานจอมทำลายล้างแห่งสงครามโลกครั้งที่ 2 ในเดือนกันยายนปี 1941 กองทัพอากาศมีแผนที่จะทำสงครามกับเยอรมนีและญี่ปุ่น จึงมีการวางแผนให้วางเครื่องบิน B-29 ไว้ในประเทศอียิปต์เพื่อใช้ปฏิบัติการกับเยอรมนี เนื่องจากฐานทัพอากาศของอังกฤษมีแนวโน้มที่จะแออัด โดยมีการวางแผนของกองทัพอากาศตลอดปี 1942 และต้นปี 1943 ซึ่งยังคงให้เครื่องบินทิ้งระเบิด B-29 นำไปใช้กับเยอรมนีก่อน โดยจะย้ายไปยังมหาสมุทรแปซิฟิกหลังจากสิ้นสุดสงครามในยุโรป แต่ในช่วงตอนท้ายของปี 1943 แผนได้ถูกเปลี่ยนไป ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากความล่าช้าในการผลิต B-29 จึงถูกส่งไปยังสมรภูมิแปซิฟิก โดยแผนการใหม่นี้ดำเนินการตามทิศทางของประธานาธิบดีแฟรงคลิน ดี รูสเวลต์ตามคำมั่นสัญญาที่เขาให้ไว้กับจีน ที่เรียกว่าปฏิบัติการแมทเทอร์ฮอร์นซึ่งเป็นการวางกำลังเครื่องบิน B-29 เพื่อโจมตีประเทศญี่ปุ่น จากฐานทัพหน้า 4 แห่งทางตอนใต้ของจีน โดยมีฐานหลัก 5 แห่งในอินเดีย และจะทำการโจมตีเป้าหมายอื่นๆในภูมิภาคจากประเทศจีนและอินเดียตามความจำเป็นและในที่สุดภูมิภาคเฉิงตูก็ได้รับเลือกและนี่เป็นโครงการที่มีค่าใช้จ่ายสูงมากเนื่องจากไม่มีการเชื่อมต่อทางบกระหว่างอินเดียกับจีนและเครื่องบินทั้งหมดของอเมริกาต้องบินผ่านเทือกเขาหิมาลัยไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินขนส่งหรือเครื่องบิน B-29 เปิดฉากปฏิบัติการสยบจักรวรรดิ เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน ปี 1943 เครื่องบินทิ้งระเบิด B-29 จำนวน 28 ลำได้ออกจากฐานทัพรอบเมืองเฉิงตูโดย B-29 จำนวน 47 ลำได้ทิ้งระเบิดที่โรงงานเหล็กของจักรวรรดิที่ยาวาตะจังหวัดฟุกุโอกะประเทศญี่ปุ่น ซึ่งนี่ถือเป็นการโจมตีครั้งแรกบนแผ่นดินแม่ของญี่ปุ่นนับตั้งแต่การโจมตีดูลิตเติ้ลในเดือนเมษายนปี 1942 โดยการโจมตีของอเมริกาในครั้งนี้ได้มีการสูญเสีย B-29 เป็นครั้งแรกโดยมีเครื่องบิน B-29 ลำหนึ่งถูกทำลายบนพื้นดินโดยทหารญี่ปุ่นหลังจากลงจอดฉุกเฉินในประเทศจีนอีกลำหนึ่งถูกยิงตกโดยปืนต่อต้านอากาศยานที่ยาวาตะ การจู่โจมครั้งนี้ได้สร้างความเสียหายเพียงเล็กน้อยต่อเป้าหมายซึ่งมีระเบิดเพียงลูกเดียวที่โจมตีโดยโรงงานเป้าหมาย หลังจากจบภารกิจนี้เชื้อเพลิงในเฉิงตูก็ได้หมดลงทำให้ปฏิบัติการล่าช้าออกไปและทำให้เครื่องบิน B-29 สามารถเข้าถึงประเทศญี่ปุ่นได้เพียงบางส่วนในขณะที่บินจากฐานทัพของจีน วิธีแก้ไขปัญหาดังกล่าวคืออเมริกาต้องยึดหมู่เกาะมาเรียนาซึ่งจะเป็นการลดระยะทางในการบินไปยังโตเกียว กองกำลังของสหรัฐได้บุกโจมตีไซปันเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน ปี 1944 แม้จะมีการโต้กลับของกองทัพเรือญี่ปุ่นซึ่งนำไปสู่การรบที่ทะเลฟิลิปปินส์และการสู้รบบนบกอย่างหนักเกาะไซปันก็ได้ถูกตีแตกภายในวันที่ 9 กรกฎาคมตามด้วยเกาะกวมและติเนียนโดยทั้ง 3 เกาะถูกยึดได้ภายในเดือนสิงหาคม ปี 1944 เมื่อยึดได้แล้วกองพันทหารเรือก็ได้เริ่มสร้างฐานทัพอากาศที่เหมาะสำหรับเครื่องบิน B-29 โดยเริ่มตั้งแต่ก่อนสิ้นสุดการสู้รบภาคพื้นดินโดยรวมแล้วมีสนามบินหลัก 5 แห่งบนที่ราบของเกาะตีเนียน 2 แห่งที่ไซปัน 1 แห่งและอีก 2 แห่งบนเกาะกวมโดยแต่ละแห่งจะมีเครื่องบิน B-29 ทั้งหมด 180 ลำต่อ 1 สนามบิน โดยฐานทัพเหล่านี้สามารถเดินทางไปได้เพียงแค่ทางเรือทำให้มันไม่มีความเสี่ยงที่จะถูกโจมตีโดยกองกำลังภาคพื้นดินของญี่ปุ่น ฐานทัพเหล่านี้กลายเป็นจุดปล่อยสุดยอดการทำลายล้างสำหรับการโจมตีครั้งใหญ่ที่สุดของ B-29 กับประเทศญี่ปุ่นในปีสุดท้ายของสงคราม B-29 ลำแรกเดินทางมาถึงไซปันเมื่อวันที่ 12 ตุลาคม ปี 1944 แต่ก่อนเริ่มการโจมตีครั้งใหญ่อเมริกาต้องการทดสอบก่อนซึ่งเป้าหมายนั้นไม่แน่ชัดว่าคือที่ไหนแต่เป็นไปได้ว่าเป้าหมายของอเมริกาคือสะพานพุทธของกรุงเทพมหานครและโรงไฟฟ้าใหญ่ๆซึ่งในวันที่ 2 พฤศจิกายน ปี 1944 เครื่องบินทิ้งระเบิด B-29 จำนวนกว่า 55 ลำ ได้บุกเข้าไปในเขตบางซื่อของกรุงเทพมหานครในประเทศไทย เครื่องบินนาคาจิมะ KI-43 ฮายาบุสะจำนวน 7 ลำ จากฝูงบินที่ 16 ของประเทศไทย และฝูงบิน KI-43 จำนวน 1 ของญี่ปุ่น ได้พยายามเข้าสกัดกั้นกองทัพอากาศไทยนำโดยเรืออากาศเอกเทิดศักดิ์วรทรัพย์เขาได้โจมตี B-29 และได้สร้างความเสียหายต่อเครื่องบินลำนั้นแต่ในทางกลับกันเขาก็ถูกยิงเช่นกัน โดยระเบิดที่ทิ้งจากเครื่องบิน B-29 ได้ตกลงมาเป็นระยะทางกว่า 2 กิโลเมตรมีการอ้างว่าการทิ้งระเบิดในครั้งนี้ไม่ได้สร้างความเสียหายต่อบ้านเรือนของประเทศไทยและการโจมตีเหล่านี้ก็ได้ทำลายรางรถไฟบางส่วนและทำลายทั้งโรงพยาบาลทหารของญี่ปุ่นรวมไปถึงสำนักงานตำรวจลับของญี่ปุ่นด้วย ในเวลาต่อมาได้มีรายงานว่าเครื่องบิน B-29 หนึ่งลำได้สูญหายระหว่างการโจมตีกรุงเทพซึ่งอาจจะเป็นลำที่โดนเรืออากาศเอกเทิดศักดิ์ยิง เมื่ออเมริกาได้ทำการทดสอบแล้วคราวนี้ก็ถึงตาของญี่ปุ่น ในวันที่ 14 พฤศจิกายน ปี 1944 เครื่องบิน B-29 จำนวน 111 ลำได้ถูกส่งเข้าโจมตีโตเกียวกองบินทิ้งระเบิดที่ 73 นำโดยนายพลจัตวา เอมเมด โอดอนเนล จูเนียร์เขาได้ทำหน้าที่เป็นนักบินผู้บัญชาการภารกิจในเครื่องบิน B-29 ดัลเลส ดอร์ตี้ อีกไม่กี่เดือนต่อมาเครื่องบิน B-29 ก็ทิ้งระเบิดจำนวนมากใส่เมืองโกเบในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ ปี 1945 จากนั้นก็วันที่ 9 ถึง 10 มีนาคม ปี 1945 ที่กรุงโตเกียว เหตุการณ์โจมตีกรุงโตเกียวในคืนวันที่ 9 ถึง 10 มีนาคมถูกเรียกในภายหลังโดยชาวญี่ปุ่นว่าค่ำคืนแห่งหิมะดำและนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาการโจมตีก็ทวีความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยการโจมตีของสหรัฐได้ทำลายเมืองใหญ่ของญี่ปุ่นส่วนใหญ่และมันทำให้อุตสาหกรรมสงครามของญี่ปุ่นเสียหายอย่างหนัก ต่อมาสหรัฐอเมริกาได้ดำเนินการขั้นเด็ดขาดต่อจักรวรรดิญี่ปุ่นซึ่งเหตุการณ์นี้จะกลายเป็นเหตุการณ์ที่โด่งดังที่สุดของเครื่องบิน B-29 โดยเครื่องบินซิลเวอร์เพลทได้รับการคัดเลือกโดยพันเอกพอล W. ทิบเบตและตั้งชื่อให้กับมันว่าอิโนลาเก โดยพันเอกทิบเบตขับมันด้วยตนเองเพื่อทำการทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ลูกแรกที่เรียกว่า Little Boy ที่เมืองฮิโรชิมาเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม ปี 1945 3 วันต่อมาเครื่องบิน B-29 ที่มีชื่อว่า DC Boxcar ที่ขับโดยพันตรีชาว W. สวีนีได้ทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ลูกที่ 2 ที่เรียกว่าแฟตแมนใส่เมืองนางาซากิ เมืองทั้งสองเมืองของญี่ปุ่นราบเป็นหน้ากลองในทันทีและได้สังหารผู้คนกว่า 129,000 คนถึง 226,000 คนซึ่งส่วนใหญ่เป็นพลเรือนนอกจากนี้ระเบิดนิวเคลียร์ทั้งสองลูกมันยังทิ้งกัมมันตภาพรังสีไว้อีกนานนับทศวรรษและในที่สุดจักรวรรดิญี่ปุ่นก็ยอมจำนน การผลิตของเครื่องบิน B-29 ถูกยกเลิกหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 โดยลำสุดท้ายสร้างเสร็จโดยโรงงานเลนตันของบริษัทโบอิงเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม ปี 1946 เครื่องบินหลายลำถูกเก็บเข้าคลังและท้ายที่สุดก็ถูกทิ้งเป็นส่วนเกิน หลังจากนั้นเครื่องบิน B-29 ก็ยังคงถูกใช้งานในสงครามเกาหลีโดยถูกนำมาใช้งานในปี 1950 ถึงปี 1953 B-29 ถูกนำมาใช้ในภารกิจทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ตามปกติแม้ว่าเป้าหมายเชิงกลยุทธ์ของสหรัฐจะเป็นอุตสาหกรรมเพียงไม่กี่แห่งของเกาหลีเหนือจึงทำให้มันถูกทำลายอย่างรวดเร็วที่สำคัญกว่านั้นในปี 1950 จำนวนของเครื่องบินขับไล่มิก 15 ของโซเวียตก็เริ่มเพิ่มขึ้นและหลังจากการสูญเสียเครื่องบินกว่า 28 ลำการโจมตีของ B-29 ก็ถูกจำกัดให้ปฏิบัติภารกิจได้เฉพาะในเวลาตอนกลางคืนโดยเครื่องบิน B-29 Superfortress ของฝูงบินลาดตระเวนยุทธศาสตร์ที่ 91 ได้บินไปปฏิบัติภารกิจครั้งสุดท้ายของ B-29 เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม ปี 1953 ตลอดช่วงสงครามเกาหลีเครื่องบิน B-29 ได้บินก่อกวนกว่า 20,000 ครั้งและได้ทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ไปกว่า 200,000 ตันพลปืนของเครื่องบิน B-29 ได้รับเครดิตการยิงเครื่องบินข้าศึกตกไปได้ 27 ลำในทางกลับกันก็มีเครื่องบิน B-29 หายไปถึง 78 ลำบันทึกของสหภาพโซเวียตแสดงให้เห็นว่าเครื่องบินขับไล่มิก 15 ของร้อยโทเซอร์คีลอฟได้ถูกยิงตกโดยเครื่องบิน B-29 ระหว่างสงครามซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 6 ธันวาคม ปี 1950 เครื่องบินโบอิง B-29 ถูกสร้างทั้งหมด 3,970 ลำ หลังจากนั้นเครื่องบิน B-29 ทุกรูปแบบก็ได้ถูกแทนที่ด้วย Boeing B-52 Stratofortress โดยพวกมันถูกเลิกใช้ในช่วงกลางทศวรรษที่ 1960 และในตัวอย่างสุดท้ายของเครื่องบิน B-29 ก็ได้ถูกเลิกใช้งานในปี 1965 ปัจจุบันเครื่องบิน B-29 ที่เหลือรอดยังคงถูกจัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์ต่างๆรวมถึงเครื่องบิน B-29 Enola Gay ที่ได้รับการบูรณะอย่างสมบูรณ์ได้ถูกจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์การบินและอวกาศสมิธโซเนียนนอกสนามบินดัลเลสใกล้กับกรุงวอชิงตันดีซีและเครื่องบิน B-29 Bockscar ก็ได้ถูกจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติของกองทัพอากาศสหรัฐ และนี่ก็เป็นการปิดฉากเรื่องราวของสุดยอดป้อมปราการลอยฟ้าอย่างสมบูรณ์ ขอขอบคุณข้อมูลและรูปภาพจากเว็บไซต์วิกิพีเดีย ขอบคุณวิดีโอประกอบการบรรยายจากอินเทอร์เน็ตอาร์ไคฟ์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ถ้าคุณชอบประวัติศาสตร์เหมือนกัน เราคือเพื่อนกันครับ คลิปหน้าอยากฟังเรื่องราวอะไร อย่าลืมกดติดตามและคอมเมนต์บอกเราไว้ได้เลย